โอนเงินไม่เหนื่อยใจ รับเงินก็ทัน จ่ายบิลก็ไม่นาน ที่ไหนก็ได้ ไม่เหนื่อยกายและไม่เหนื่อยใจไม่วุ่นวายสักหน่อย
แจ๋วนะสิ
ก็ทัน
แจ๋วนะสิ
จ่ายบิลก็ไม่นาน
ครับ ก็วันนี้ทาง ดี แทค ก็มาเปิดบริการทางการเงินรูปแบบใหม่นะฮะชื่อว่าแจ๋วนะฮะมีการการทำโอนเงินรับเงินแล้วก็จ่ายบิลง่ายๆนะครับเพียงแค่มีสองอย่างเท่านั้นมีเบอร์มือถือแล้วก็มีบัตรประชาชนนะฮะก็ ระบบของเราก็มีความปลอดภัยมีการรับประกันนะครับโดย ดี แทค ครับ วันนี้ก็มีจุดให้ให้บริการเนี่ยใน หาดใหญ่เองหรือสงขลาเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจุดแล้วแล้วในทั่วประเทศไทยเนี่ยมีกว่า เจ็ดพัน จุดนะครับก็ขอเชิญไปใช้บริการด้วยนะครับ ก็ในในเรื่องของบริการของเราเนี่ยตอนนี้ก็คืออย่างที่สโลแกนเราบอกนะฮะคือ โอนเงินรับเงินจ่ายบิล ง่ายเร็วแค่ใช้แจ๋วนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีบริการใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เปิดตัว ที่หาดใหญ่สงขลาอย่างเป็นทางการแล้วก็อยากจะขอเชิญนะครับทุกท่านได้ไปลองใช้บริการของเราบริการทางการเงินง่ายแตกต่างสะดวกรวดเร็วนะครับก็ มีแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจุดในสงขลาแล้วก็ เจ็ดพัน จุดทั่วประเทศนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการของเราเนี่ยก็มองหา ป้ายร้านแจ๋วของเราได้เลยสีเหลืองๆจำไม่ยากนะฮะดูหาหาไม่ยากแน่นอนอยู่กระจายอยู่หลายๆที่ใน หาดใหญ่แล้วก็สงขลานะครับส่วนคนที่สนใจจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยทางเบอร์หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่ง ทีมงานของเราเข้าไปติดต่อท่านอีกทีนึง
โอนเงินที่ไรก็เหนื่อยใจทุกที
รับเงินไม่ทันก็เสียเวลาทุกที
จ่ายบิลต่อแถวยาวเหยียดอย่างนี้
โอนเงินไม่เหนื่อยใจ รับเงินก็ทัน จ่ายบิลก็ไม่นาน สบายและง่ายแบบนี้ โอนเงินรับเงินจ่ายบิล ง่ายเร็วแค่ใช้แจ๋วเพียงมีเบอร์มือถือ ไม่ต้องมีบัญชีธนาคาร ปลายทางรับเงินได้ทันที แถมดีแทครับประกัน